สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPP Channel นะคะ วันนี้เราก็มาดูอัปเดตน้ำนะคะ ที่ฝายนะคะ ลงไปมากเลยนะคะ แห้งเลยก็ว่าได้ค่ะ จากที่ล้นตอนนั้น เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่เขาดักปลาสีฟ้าๆนะคะ ว่าได้เยอะแค่ไหนค่ะ ว่าจะมีปลาอะไรติดบ้างนะคะ รอติดตามชมนะคะทุกคน ปลาชะโดน้อยมาค่ะ จะกลับแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ขึ้นมากินข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวลงไป นี่ค่ะ ดูนะคะ น้ำแห้งมากเขาดักปลาแล้วค่ะ ดู เดินอย่างสบายเลยค่ะ ไปดูนะคะเขาได้ปลาอะไรติดบ้างดูค่ะ นี่ปลาตัวเล็กค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ มีปลาชะโดด้วยค่ะ มีปลาติด เห็นไหม ลุ้นเขาแทงปลา ปลาได้เยอะเลย สะบัดเลย นี่จ้า ปลาติดอยู่ในนั้น เห็นไหมคะทุกคน ปลาชะโดค่ะ ดูวิธีเขาค่ะ เขากำลังจะยิงปลานะคะ ส่องหาปลาอยู่ค่ะ
ได้เลยวะ สยามเออเหี้ย ไม่หายหรอก
ดำน้ำยิงปลา
ฮะ
เอ้ย
เนี่ยปลาทูอ่ะ
ได้ค่ะ <laughs> ได้หนึ่งตัวค่ะ
ตัวเดียวสองตัวเลยอ่ะ
<laughs> ตัวเล็ก
มันยากของผู้ใหญ่หลายยี่ปอนเนี่ย พูดเนี่ยพูดเนี่ยว่าสูง
วิธีแบบใหม่นะคะ
อยู่ตรงนี้เนี่ย
น้ำแห้ง แทงเอาค่ะ ยิงเอา
ไว้น้ำแข็งหาที่คู่มันก็ได้เลย
รอดูไปเรื่อยๆ
นี่คู่เดียวจะลาปากกับคู่ คนไหนมันหาเลย โอ้ย อันนี้ลงหมดแล้ว
โอ้ มีปลาด้วยค่ะ
พอ
ปลาติด เขาดักไปตลอดแนวเลย เขากำลังจะไปแทง อุ๊ย ได้ปลาทับทิมแล้วค่ะ <laughs> เก่งมากเลย ปลาทับทิมค่ะทุกคน ดูค่ะ ได้แล้ว
ไอ้นั่นของกูมันอยู่ที่เกียรติ มันมีตัวแดงแดงเนี่ยนี่ดิ มันมีตัวแดงล้วนนี่ดิ
ปลาดีๆนะคะเพราะว่าปลาลูกเยอะ ได้แล้วค่ะ เก่งค่ะ เก็บทีละตัว เดี๋ยวจะให้ดูปลาชะโดค่ะ ดูติดอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ปลาชะโด ติด ก่อนจะปิดคลิปในวันนี้ ขอให้ทุกๆคนช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของช่องเราด้วยนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูฝนมาเลยค่ะ ดู น่ากลัวมากเลยค่ะ บ๊ายบาย